สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันถึง คำอธิษฐานที่ทรงพลัง และความต่างของการอธิษฐานเผื่อ กับการอธิษฐานเพื่อ ให้ทุกๆคนได้ฟังนะครับ พวกเราชาวคริสเตียนพระเยซูสอนพวกเราไว้ว่า อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องลดละ อธิษฐานเผื่อศัตรูคนที่แช่งสาปเราคนที่โกงเรา แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่า คริสเตียนส่วนใหญ่ ลืมไป คือการอธิษฐานเพื่อ ความต่างของการอธิษฐานเผื่อกับการอธิษฐานเพื่ออยู่ตรงนี้นะครับ การอธิษฐานเผื่อ คือมีบุคคลอีกคนหนึ่งขอให้เราอธิษฐานเผื่อเขา แต่การอธิษฐานเพื่อก็คือ บุคคลคนนั้นไม่จำเป็นต้องขอให้เราอธิษฐานเผื่อเขา แต่เราเต็มใจอธิษฐานเพื่อเขา เหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำให้กับเราในขณะนี้วินาทีนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับเราไว้ว่า เราไม่ต้องห่วง เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงอ้อนป๊าป๊าของเรา เพื่อเรา อีกหนึ่งแรง เพราะพระองค์เต็มใจที่จะทำแบบนั้นเพื่อเรา พลังของสองอย่างนี้ต่างกันนะครับ อธิษฐานเผื่อ คือบุคคลคนนั้นต้องเทความเชื่อของเขาทั้งหมด ให้กับพระเจ้า บวกกับของเราที่เราจะอธิษฐานเผื่อเขา และมันจะมีพลังคูณ2คูณ3ตามที่สองคนนั้นเชื่อ แต่สำหรับการอธิษฐานเพื่อคนคนนั้น เขาไม่จำเป็นต้องรู้ตัว แต่เราเนี่ยทุ่มเทหัวใจของเราทั้งหมด ความเชื่อของเราทั้งหมด อธิษฐานเพื่อคนคนนั้น อาจจะเพื่อคนที่เรารักเพื่อพ่อแม่ของเรา เพื่อพี่น้องของเรา เพื่อมิตรสหายของเรา นี่คือความต่างเล็กน้อยสำหรับการอธิษฐานเผื่อกับการอธิษฐานเพื่อ แต่มันดีทั้งสองอย่างนะครับ นี่คือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเชื้อเชิญพวกเราให้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ในวันนี้คุณสามารถอธิษฐานเพื่อใครก็ได้ที่คุณอยากจะอธิษฐานเพื่อเขา และสามารถอธิษฐานเผื่อใครก็ได้ที่เขาอยากจะให้คุณอธิษฐานเผื่อเขา สองสิ่งนี้มีพลังมากๆสำหรับชีวิตอธิษฐานของผม สำหรับการดำเนินชีวิต ของผมไปกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าวันนี้คุณยังไม่อธิษฐานเพื่อใครเลย ก็จงอธิษฐานเพื่อตัวคุณเอง ไม่ต้องอธิษฐานเผื่อตัวคุณเองนะครับ ต้องอธิษฐานเพื่อตัวคุณเอง ส่วนการอธิษฐานเผื่อนั้นให้คุณอธิษฐานเผื่อคนอื่นเขา เมื่อนั้นคุณจะเห็นความอัศจรรย์ของพระเจ้า ทั้งในชีวิตของคุณและกับคนที่คุณอธิษฐานเพื่อเขาและเผื่อเขา ไม่มีสิ่งไหนผิดนะครับ ถ้าคำอธิษฐานนั้นกลั่นออกมาจากหัวใจของคุณ และคุณเปล่งออกมาเป็นคำพูด ด้วยความจริงใจจริงจัง ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเงี่ยหูฟังคำอธิษฐานของคุณแน่นอน เอเมน คุณทำได้ เพราะคำอธิษฐานคือตัวบ่งบอกว่า คุณติดสนิทกับพระเจ้ามากน้อยขนาดไหน พระเยซูคริสต์เจ้าจึงอยากเชื้อเชิญให้เราอธิษฐาน หรือพูดคุยกับพระองค์เสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไร สะดวกหรือไม่สะดวก คุณสามารถอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตลอดเวลา และเมื่อนั้นนะครับ พระองค์จะทรงพอพระทัยในชีวิตของคุณมากๆมากๆจริงๆนะครับ เหมือนคุณได้พูดคุยสนิทสนมกับพระองค์อยู่ตลอดเวลา คนที่จะสนิทสนมกันคือคนที่ทำความรู้จัก พูดคุยสื่อสารเปิดใจให้แก่กันและกันอยู่ตลอดเวลา และคุณจำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้น กับป๊าป๊าของเรากับพระเยซูคริสต์เจ้าของเรากับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงอยู่ในคุณ ห้ามปิดบัง ทุกส่วนในชีวิตของคุณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ จงเปิดเผย เปิดหัวใจของคุณ ให้พระองค์เข้าไปอย่างทะลุทะลวงทุกแง่ทุกมุมในจิตใจในชีวิตของคุณ และเมื่อนั้น พระองค์ทรงเป็นความรักพระองค์ทรงมีฤทธานุภาพ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ อะไรที่มันไม่ดีที่อยู่ในชีวิตของคุณเมื่อคุณกลั่นออกมาจากหัวใจของคุณลึกๆข้างใน กลั่นออกมาเป็นคำพูด เมื่อนั้นพระเจ้าจะทรงทำแบบนั้นกับชีวิตของคุณ สง่าราศีของพระเจ้าจะครอบครองเหนือชีวิตของคุณทั้งหมด และเมื่อนั้นชีวิตของคุณจะเปล่งประกาย ด้วยความรักด้วยการให้อภัย ด้วยสง่าราศี ทุกอย่างของพระเจ้าจะเปล่งประกายออกมาจากชีวิตของคุณ และชีวิตของคุณจะดำเนินอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้า อย่างอัศจรรย์ แปลกประหลาดอย่างอัศจรรย์ให้กับคนอื่นๆเขาได้เห็นชีวิตของคุณ วันนี้ผมจึงอยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆตรงนี้ให้กับทุกคนว่า อธิษฐานเผื่อแล้วอย่าลืมอธิษฐานเพื่อด้วย เอเมนนะครับ และถ้าคุณไม่รู้จะอธิษฐานเพื่อใครในวันนี้ ผมอยากจะเชิญชวนและก็แนะนำให้คุณว่า จงอธิษฐานเพื่อตัวคุณเองเป็นคนแรก และเมื่อนั้น จะมีอีกหลายคนมากๆที่อยากจะให้คุณที่คุณอยากจะอธิษฐานเพื่อเขา ยิ่งคุณอธิษฐานมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น และก็อธิษฐานเยอะๆนะครับไม่เสียภาษี รัฐบาลไม่มาเก็บภาษีสำหรับคำอธิษฐานของเรา อธิษฐานเยอะได้เท่าที่คุณต้องการ มากได้เท่าที่คุณอยากจะพูดและอธิษฐานออกมา และเมื่อนั้นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคุณ ก็จะร่วมชื่นชมยินดีไปกับคุณ เพราะพระบิดาของเราทรงรอฟังคำอธิษฐานของเราอยู่ตลอดเวลา เวลาอธิษฐาน ห้ามไปร้องห่มร้องไห้เป็นเด็กขี้แย จงอธิษฐานด้วยความชื่นชมและยินดี จงอธิษฐานด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องไปทำเหมือนคนบ้า ไม่ต้องไปแสแสร้ง ไม่ต้องไปทำเหมือนเด็กขี้แย โตได้แล้วนะครับ ถ้าคุณอธิษฐานแบบคนที่โตแล้วแต่ความเชื่อของคุณเชื่อแบบเด็กๆเมื่อนั้นคำอธิษฐานของคุณจะทรงพลังมากๆเอเมนนะครับนั้นไม่ต้องไปฟูมไฟ ไม่ต้องไปฟ้องผิด ไม่ต้องไประลึกอดีต อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มองไปยังอนาคตข้างหน้า เพราะคำอธิษฐานของคุณนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของคุณในอนาคต ตั้งแต่วินาทีนี้ไปข้างหน้าเท่านั้น คำอธิษฐานจะไม่สำเร็จผลในอดีต เพราะพระเจ้าไม่กลับไปแก้ไขอดีตให้กับเราแน่นอน พระเจ้าจะแก้ไขให้กับเราเฉพาะในปัจจุบันนี้แล้วก็ไปในอนาคตของเรา เอเมนนะครับเพราะฉะนั้นสองคำนี้อธิษฐานเผื่อกับอธิษฐานเพื่อมันต่างกันเล็กน้อย แต่มันมีพลังพอๆกัน เอเมนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อธิษฐานเผื่อคนโน้นคนนี้แล้วอย่าลืมอธิษฐานเพื่อคนอื่นเขาด้วย เอเมนอธิษฐานเพื่อประเทศไทย อย่าอธิษฐานเผื่อประเทศไทย ผมได้ยินมามาก หลายคน อธิษฐานเผื่อประเทศไทยอธิษฐานเผื่อประเทศไทย ให้พวกเรามาร่วมใจอธิษฐานเพื่อประเทศไทยของเราด้วยกัน เอเมนนะครับ สรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วก็ขอให้คุณได้รับพระพรจากวิดีโอนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมอยากจะมาแบ่งปันให้กับคุณในวันนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะกลับมามองในมุมนี้อีกครั้งหนึ่ง สิ่งเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างมันสำคัญมากๆในชีวิตของเรา แต่หลายครั้งเรากลับมองข้ามไป ขอพระเยซูคริสต์เจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายนะครับแล้วก็ขอให้คำอธิษฐานของคุณนั้นสำเร็จผลทุกประการ ดังที่คุณได้เอ่ยปากบอกกับพระเจ้าของเรา อาเมน